ก็สวัสดีกันท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่ในการ RELOSS นะครับ อยู่ในตัวของเกม Toram Online นะครับผม อ่า วันนี้เราจะเป็นไกด์มาเป็นแนวทางในการเล่น Final ให้นะครับ และเราจะมาดูกันว่า status ผมจะเป็นยังไง อุปกรณ์ที่ใช้ skill gameplay เป็นยังไง แล้วเอาผมไปเป็นแบบอย่างก็ได้นะครับนะ โอเคครับ เริ่มจากการที่จะไปดู status ของผมเลยแล้วกันนะ อ่า status ผมก็จะอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ เอ็ม เอ ที เค สี่พัน นะครับ ในเวล หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ตามจริงผมจะกะมาทำคลิปตอนเวลสองร้อยแล้วแหละ แต่ว่าผมขี้เกียจครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า กำลังดีครับ โอเคนะครับผม อ่า INT INT ผมอัพนำ DEX นะครับ ผมอัพ VIT สิบเพราะเอาเลือดนะครับผม ก็ถ้าจะเอาเลือดก็เอาอัพ VIT มานิดนึงก็ได้นะครับ แต่อย่าไปอัพเยอะนะครับ สิบ ยี่สิบ สิบห้า ก็พอครับ โอเคครับ อัพ INT นำ DEX นะครับ อ่า นะฮะ แล้วก็ไปดูอุปกรณ์ที่ผมใช้นะครับ ไม้เท้านะครับ ใส่หินนะครับ อ่า หินนี้เลยนะครับ มังกรแห่งความมืดนะ ผมจะไม่อ่านชื่อต้นๆมันนะครับ ผมลิ้นพันนะ เวลาอ่านแล้วลิ้นพัน ผมพูดอย่างนี้มาหลายรอบแล้ว แล้วผมก็ตัดไปหลายรอบแล้วด้วย นะฮะ ก็สเกลไม้เท้าก็เป็นอย่างนี้นะครับ INT สิบเปอร์เซ็นต์ INT บวกยี่สิบ เอ็ม เอ ที เค บวกสิบเปอร์เซ็นต์ ไล่เวทเร็ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่บางไม้เท้าผมเห็นมันมีไอ้นี่ด้วยนะครับ ลบ H นะครับ อ่า ต่อไปก็เป็นโล่นะครับ จะเป็นโล่นะฮะ โล่ Harmony Shield นะครับ ก็สเกลก็ประมาณนี้นะครับ status ของอุปกรณ์นะ หรือคุณจะใช้เป็นอันนี้ก็ได้นะครับ อุปกรณ์เวทนะฮะ ว่าจะเป็นยังไงก็ได้นะครับ เอาไว้เพิ่มแอดไว้นะครับ แต่ผมจะเอาการ์ดนะครับผม อ่า แล้วก็เอาไป stun บอสด้วยนะครับ อ่า ถ้าแนะนำนะ ให้พกโล่ไปดีกว่านะครับ แล้วก็ชุดเกราะนะครับ ก็เป็นเกราะเบานะครับ สเกลประมาณนี้นะครับ ใส่หินจักรพรรดินีเหล็กนะฮะ อ่า ต่อไปก็เป็นหมวกนะครับ อ่า ผมจะใช้เป็นอันนี้นะครับ หมวกนักเรียนซากุระนะครับ อ่า แล้วก็ใส่หินจักรพรรดินียุคโบราณนะครับ ขั้นสองนะฮะ ต้องอัปเกรดมาด้วยนะครับ อัปเกรดก็ดีนะฮะ ถ้าอยากได้ damage ก็อัปเกรดนะครับ ถ้าอยากได้ไล่เร็วก็ไม่ต้องอัพนะครับ ใส่แหวนมาคีน่าครับ หินก็เป็นเวเนน่ากับโปรทัมสเตอร์นะครับ อ่า status หินก็เป็นอย่างนี้เลยครับ ผมจะไม่อธิบายนะครับ ให้ดูกันเองเลยแล้วกันนะครับผมไอ้ที่ผมใส่โปรทัมสเตอร์นี่มันคือผมเอาไว้ลบค่า H นะครับ แล้วก็เอา mana นะครับ แถมได้ต้านไร้ธาตุด้วย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า เผื่อบอสบางตัวเป็นพวกไร้ธาตุนะครับ ก็พอกันได้นะครับ โอเคครับ ก็ชุดอวตารก็เกลือๆหน่อยครับ อ่า ไม่ต้องอธิบายเยอะครับ ประมาณนี้เลย นะครับผม อืมต่อไปมาดูที่ skill ครับ อ่า เดี๋ยวผมพูดถึง combo ก่อนนะครับ อ่า เวทมนต์ final ปกติเลยครับ ก็ final ก็ใช้ Impact นะครับ แล้วก็เวท final นะครับ ก็ใส่เต็มแรงนะครับ จะได้แรงขึ้นนะครับ อันนี้จะใส่เป็น Shield Blast นะครับ Shield Blast มันจะใช้ต่อเมื่ออยู่ในระยะ สาม เมตรนะครับ เผื่อ เวลาเราไปอยู่ใกล้บอสหรือบอสมาใกล้เราเราก็ stun มันได้มีโอกาสนิดหน่อยนะฮะทำไมล่ะครับว่ามันใช้ mana น้อยและระยะมันใกล้ครับ เวลาเรา final ไกลๆนะครับ skill นี้จะไม่ทำงานครับ เราจะใส่ final เสร็จแล้วก็ skill นี้ไม่ทำงานเลย เราก็จะไปเดินไปไหนก็ได้นะครับ หรือคุณจะใส่เป็นเอ่อ จะใส่เป็น back step ก็ได้นะครับ เวลาคุณ skill final เสร็จ back step หลบอย่างเงี้ยนะครับ ก็อาจจะช่วยคุณรอดได้กับบอสบางตัวกับ mini boss บางตัวนะครับ แต่ผมจะใส่เป็น Shield Blast ไปก่อนนะครับ เพราะ skill back step นี่ผมกดใช้เองครับ ก็เดี๋ยวให้ดูนะครับ อ่า อันนี้ P defense ครับ back step ก็ กดเสร็จกัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์หลบไปรี mana ครับ ก็เอาผมตามผมได้นะครับ ใช้ เอ็ม พี แค่หนึ่งนะฮะ โอเคครับ ต่อไปก็ skill นะฮะ ที่ skill ยิง Shoot Mastery ห้า Sneak Attack ห้า ถ้ามีเอ่อ เรียกว่า skill point นะครับ ถ้ามี ถ้ามีเหลือก็อัพให้ สิบ นะครับ เพราะมันไปช่วยในการ ลดจิตอาฆาตลบค่า H นะครับ เวลาเรา final นะฮะ ให้ใช้ก่อน final แล้วก็จบ final เพื่อความปลอดภัยนะครับ ถ้ามีคนแทงให้ก็สบายครับ แต่ skill Sneak Attack จะไม่มีผลต่อเมื่อเราไปโซโล่คนเดียวนะครับ <laughs> นะฮะ อ่า ต่อไปก็เป็น skill เวทนะครับ พายุไม่จำเป็นอัพนะครับ ถ้าเล่นสาย final ล้วนครับ อันนี้ผมเอามาฟาร์มครับ ผมรอแคมเปญ reset skill เอานะครับ ผมจะเอาให้ออกให้หมดเลย เหลือแค่นั้นนะฮะ Impact อัพเจ็ดนะครับ อัพเจ็ดก็พอเพียงพอที่สำหรับจะทำให้บอสคว่ำนะครับ ดีสุดนะฮะ อัพเจ็ดจะไปอัพสิบนะครับ เปลือง skill point นะฮะ อันนี้ สิบ ครับ Magic Mastery เพิ่มพลังเวทให้กับไม้เท้านะครับ ชาร์จอัพสิบนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นวิดีโอให้นะครับสำหรับคนที่ไม่รู้นะฮะสำหรับเวท final นะเวลารี mana นะ เอาไว้ combo กับ Maximizer นะครับ พอกดชาร์จ mana เสร็จ แล้วเรากด Maximizer เราจะรีได้ทันทีเลยนะครับ เราจะได้มาพันห้านะครับ นะ เราจะเสีย สามร้อยนะ เพราะอันนี้มันได้ สามร้อยแล้ว อันนี้เราเสีย สามร้อยแล้วได้พันห้านะครับผม โอเคครับ Power Wave อัพแค่ ห้า นะครับ ไม่ต้องอัพสิบนะครับ มันแค่ทำให้เราตีเป็นคลื่นพลังเวทเฉยๆนะครับ เอาไว้ตีไกลนะฮะ skill ป้องกันอันนี้ไฮไลท์ครับ Light Armor Mastery นะครับ อัพห้า ไฮไลท์อยู่ตรงนี้ครับ อันนี้นะครับ skill นี้ผมขี้เกียจอ่านนะ ผมกลัวลิ้นพันนะครับ อัพแค่เจ็ดพอนะครับ ถ้าอัพสิบอ่ะ มันจะมี cooldown ของมันนะครับ cooldown ของมันมันอยู่ที่เก้าวินะครับ ถ้าอัพเจ็ดมันก็แค่สิบวิเองนะ อัพเจ็ดดีสุดนะครับ อัพแค่เจ็ดนะครับ สกิลนี้มีผลในการหลบสกิลบอสระหว่างเรา final นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นวิดีโอให้นะครับ ผมจะขึ้นประมาณ สองสามรอบนะครับ
ตอนใช้ต้องกด avoid หลบด้วยนะครับผมไม่งั้นมันจะหลบไม่ได้นะครับ
อ่า
มันหลบเองไม่ได้
ต่อไปก็สกิลเอาชีวิตรอดครับ เร่ง เอช พี เร่ง เอ็ม พี แล้วแต่จะอัพไม่อัพก็ได้นะครับผม แต่ผมจะใช้นะครับ ผมต้องการเลือดกับ เอ็ม พี นะฮะ อ่า นะฮะ ต่อไปก็เป็นสกิลสนับสนุนเพิ่ม damage ครับ Brave Aura อัพสิบนะครับ สกิลโล่ Shield Cannon ครับ อัพสิบนะครับ เอาไว้ stun บอสได้ทันทีเลยถ้าอัพเป็นเวลสิบนะครับ Frost Shield กับ Magic Cut Shield ถ้ามี skill point เหลือก็มาอัพนะครับ ตัวเองจะได้อึดขึ้นนะครับ แนะนำให้อัพเป็นห้านะครับ Frost Shield Magic Cut Shield เราอัพเป็นสิบนะครับ ถ้ามี skill point เหลือ เพราะมันเพิ่มการเวทครับ เวลาเราไปเก็บเวลกับเวทในหน้าก็ช่วยลด damage ให้นิดนึงนะครับ นิดนึงนิดนึงจริงๆนะฮะไอ้สกิลพวกนี้จะใช้เป็นดาวสกิลน่าจะดีกว่านะครับ ผมไม่อัพนะครับ ต่อไปก็เป็นสกิลเล่นแร่แปรธาตุนะครับ แปรวัตถุดิบครับ อัพหนึ่งพอครับ เวลาของเราเต็มเวลาไปตีบอสแล้วมัน drop ของ over เกินไปก็ไปย่อยนะครับ เอาไป process นะครับผม สกิลการสู้รบ ผมว่าผู้เล่นผู้เล่นใหม่ที่เพิ่งเล่น Final นะครับ ผมแนะนำว่าให้อัพที่หลังนะครับ ถ้าอัพตอนนี้มันจะใช้ skill point เปลืองมากนะครับ มันใช้ สามสิบห้า point เลยนะครับ ถ้าอัพแบบนี้ ผมว่าเราอัพตอนเวลร้อยหกสิบ เจ็ดสิบ กว่าๆ น่าจะดีกว่านะครับ เราไปอัพสกิลบนก่อนครับ ก่อนที่จะมาอัพสกิลการต่อสู้นะครับ ที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้นะครับ สกิลอัศวินครับ P Defense ครับ ถ้ามีดาวสกิลก็เอามานะครับ จะได้ไม่เปลือง skill point ตั้งสิบนะครับ อัพแค่หนึ่งพอนะครับ โมโน อ่า สกิลคาตานะแล้วกันนะฮะ ตรงนี้อัพห้าครับ ผมอัพเก้าพออยากได้ mana อันนี้อัพหนึ่งครับ เอาไว้พุ่งหาบอสนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นวิดีโอให้นะครับ มันจะพุ่งได้ต่อเมื่อในระยะ ยี่สิบสี่ เมตรนะครับ ถ้าอยู่นอกเหนือจากนี้ต้องเดินไปให้ใกล้เองครับ แล้วก็พุ่งไปเองนะครับผม อัพแค่หนึ่งนะครับ เราใช้แค่หนึ่งพอ เราอัพเต็มเราก็ไม่ได้อะไรเลยนะครับ นะครับ อัพแค่หนึ่งพอ สกิลนักฆ่าครับ back step สำคัญครับ เอาไว้หลบสกิลบอสนะครับ อัพแค่หนึ่งพอ อัพเต็ม อัพเต็มได้ไหมถามว่าได้ครับ แต่ไม่แนะนำครับ ว่ามันเปลือง skill point นะฮะ เปลือง อัพหนึ่งพอ เพราะเราใช้แค่หลบนะครับ สกิลจอมเวท Familiar อัพสิบครับ แมวตัวนี้เอาไว้เพิ่ม mana นะครับ เอ็ม เอ ที เค ผมน่าจะผมจำไม่ผิดน่าจะเพิ่มมา ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้าหรือ สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแหละ และ เอ็ม พี ครับ มันจะได้มาสองหลอดนะครับ เมื่อเรากดใช้ เพิ่มความจุให้นะครับ ไม่ได้เพิ่ม mana ให้เราตอนใช้นะครับ เพื่อเพิ่มความจุนะครับ นะ อันนี้ไม่ต้องอัพตามครับ เอาไว้ combo กับพายุที่แล้วนะครับ เอาไว้ฟาร์มนะ ก็ไม่ต้องอัพตามนะ ถ้าเล่น Final ล้วนนะครับ น่าจะรู้กันอยู่นะครับ อ่า ดาวสกิลหุ่นดาวสกิลไม่มีครับ มีแค่ เอ็กซ์ พี ครับ ไม่ต้องใส่ใจครับ เอาไว้ดูต่างหน้าครับ อ่า นะเดี๋ยวผมพาไปดู gameplay นะ